รถโมบายเอเปคนะคะที่จะมีการจัดแสดงนิทรรศการเคลื่อนที่เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะในช่วงการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจเอเปคค่ะ รถโมบายเอเปคนะคะได้มีการเดินทางมาถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาเพื่อจัดแสดงนิทรรศการเอเปค 2022 สัญจรเอเปคพร้อมไทยพร้อมภายใต้แนวคิด Open Connect Balance หรือเปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุลโดยมีครูบุคลากรและนักศึกษาร่วมชมนิทรรศการดังกล่าวนะคะพร้อมกับมีการถ่ายภาพกับเครื่องแต่งกายนานาชาติที่นำมาโชว์ค่ะเพื่อเป็นที่ระลึกในงานแล้วก็ร่วมกรอกแบบสอบถามออนไลน์อย่างต่อเนื่องด้วยค่ะ
นางสาวทิวาพรแสนเมืองชินประชาสัมพันธ์จังหวัดนครราชสีมากล่าวว่ากรมประชาสัมพันธ์ได้จัดกิจกรรมรถนิทรรศการเอเปค 2022 สัญจรเอเปคพร้อมไทยพร้อมภายใต้แนวคิด Open Connect Balance หรือการเปิดกว้างสร้างสัมพันธ์เชื่อมโยงกันสู่สมดุลค่ะทั้งหมดจำนวน 8 คันด้วยกันนะคะพร้อมกันทั่วประเทศเพื่อให้กลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ประชาชนชาวไทยเกิดความรู้ความเข้าใจตระหนักและสร้างการมีส่วนร่วมในการใช้ประโยชน์จากการที่ไทยเป็นเจ้าภาพการประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกหรือว่าเอเปคนะคะในปี 2565 ภายใต้โมเดลเศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนและเศรษฐกิจสีเขียวค่ะ
สำหรับโครงการเนื้อหาบนรถนิทรรศการคันนี้นะคะหรือว่ารถ เอเปค 2022 สัญจร เอเปคพร้อมไทยพร้อมประกอบด้วยโซนเอเปคแล้วก็ 21 เขตเศรษฐกิจเอเปคนะคะซึ่งเขาจะมีการให้ความรู้เบื้องต้นแล้วก็ทำความรู้จักเขตเศรษฐกิจ 21 สมาชิกเอเปคค่ะผ่านเทคโนโลยี AR Map Zone นะคะเรียนรู้ความเป็นมาและความสำคัญของการเป็นเจ้าภาพประชุมเอเปคของไทยแนวคิดการจัดงานค่ะคือ Open Connect Balance และโซนไทยแลนด์ก้าวหน้าเอเปคก้าวไกลเพลิดเพลินไปกับนิทรรศการแบบ flipboard นะคะสร้างการรับรู้ผลงานของรัฐบาลที่เกี่ยวเนื่องกับเอเปคค่ะแล้วก็โมเดล BCG 4 โซนค่ะเอเปค กับ BCG Economy Model และการจัดแสดงตัวอย่างผลิตภัณฑ์ที่ใช้แนวคิด BCG ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานที่มีความโดดเด่นในแต่ละภูมิภาคมาจัดแสดงให้กับกลุ่มเป้าหมายได้เกิดความเข้าใจอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็ปิดท้ายนะคะด้วยกิจกรรมต่างๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะ